สวัสดีครับผม ไก่ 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 กอเอ๋ย กอไก่ คั่ว คั่วนะ คั่วแล้ว ซื้อมาสองตัว ถึงผมว่าก่อนที่แกงนี้ผมมีทศพลก่อน เออ แล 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 ไอ้ยะ เออ ลุกอีกแล้ว ลุก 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 นี่ครับ เอามาคั่วน้ำแห้งๆ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกกันครับ เห็นไหม นี่วิธีการแล่ แล่ออกมาเป็นขาเป็นขาก่อนครับ ว่าด้วยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง วันนี้มาทำให้ FC FC บ่นมาหลายหนเลย จัดหนักสักทีนี่เนอะวันนี้ใช่ไหม หนักจริงนะครับ สามเมนู สี่เมนูก็มาดูวันนี้ เออ เนี่ยแล่ออกเป็นขาเป็นขา ถึงตอนนี้เรามาแล่เนื้อออกอีกทีนึงครับ นี่ครับ พอแล่เป็นชิ้นแล้วก็สับเลย นะ มีดก็คมบานนี้ก็หวาน
หม้อนี้ทำขาหมูนะ หม้อใหญ่จะได้แบบคนได้ไม่นี่ ล้างแล้ว
เมนูที่สามครับ จัดในลาวเมนูที่สาม แกงคั่วไก่ครับ คั่วไก่ อันนี้เป็นไก่ตอนนะครับ เป็นไก่ตอน ไก่ที่มันสับจากที่ใจอะไร เดินเห็นอะไร ได้เวลาเครื่องแกงลงพี่น้อง เครื่องแกงลงครับ ใส่สักก้อนหนึ่งก้อน เคยพี่น้อง เคย เคย เคยครับ ก้อนหนึ่งก้อน เคยกับเครื่องแกง ผัดกับเครื่อง เอาไก่ผัดเครื่องก่อนตอนนี้ครับ เพราะว่าลงไปรวนในน้ำพริกแล้ว สีสันสวยงามพี่น้อง สีสันสวยงาม มาเลยครับ มาแล้ว ความสวยความงามมาแล้ว ความหรอยไม่รู้ ความหรอยยังไม่มาที อันนี้เครื่องปรุงครับ แป้งหวานหรือผงนัว สักช้อนเล็กๆ พอ เห็นไหมครับ สีสันน่ากินไหมครับ เออ นี่ไก่ตอน ไก่ตอน พี่น้อง ไก่ตอน นี่ครับ สีสันน่ากินพี่น้องเออ อันนี้เครื่องปรุงนะครับ แป้งหวาน น้ำตาล ผงนัว ของชอบๆ มันใส่ชาแล้ว ไม่ต้องแลนี่พี่น้อง เครื่องปรุงมันไม่ต้องแลเลย ถึงตาเติ้นถามว่า ไอ้อันใส่เท่าใดล่ะเนี่ยโน้ต ไอ้นี่ใส่เท่าใด ผมก็บอกให้ถูกไป พอแกง เติ้นแกงกับผมมันจะแกงเท่าเนี่ย บางทีถือไก่มาซีกหนึ่ง ถือใส่เครื่องตามผมไม่ได้อะ เติ้นก็ลดตามจำนวนเลยครับ ผมแกงตัวหวาสองตัวแบบนี้ นี่ ตานี่สองตัว สองตัว เคยเครื่องแล้วก็ต้องใส่ตามปริมาณไก่ครับ ไม่ใช่ว่าเติ้นแกงซีกใส่เครื่องตามผมครับ รับมากินไหม เออ นี่ครับ นี่ไก่สองตัว ซื้อเครื่องมาครึ่งโล ครึ่งโลก็ใส่ใจหมดนี่พี่น้อง ใส่หมดกะเผ็ดครับ ไอ้ป่านนี้มันใส่ดีปลีเรา เริ่มได้ที่นะครับ เริ่มได้ที่เลยพี่น้อง เดี๋ยวให้ถึงเวลาน้ำทีครับ น้ำที น้ำทีครับ น้ำที น้ำทีใส่ลงไป แต่ไม่ต้องใส่หมดนี้ก่อนนะครับ ค่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ใส่ไป นี่ครับ นี่ครับ ผัด ผัด ผัดครับพี่น้อง น่ากินไหม แต่ว่าน่ากินไหม ผมมี FC ครับ เพราะว่าเณรอ๊อดมาจัดให้หนักๆ ทีวันนี้ครับ นี่ยังเหลืออีกเมนูครับ ยังไม่ทำที แกงส้มปลานิลแล้ว ไอ้นี่ก็แกงคั่วไก่ แกงคั่วไก่ตอนนะครับ แกงคั่วไก่ตอน ได้เวลาของหอมพี่น้อง นี่ครับ หัวข่า หัวข่าอ่อนๆ ใส่ลงไปแม่ถ้วยหนึ่ง หัวไชหิดหนึ่งกัน แล้วก็ผัดนะครับ ผัด ผัด ผัด
อันนี้นะ
ของหอมอีกอย่างขาดไม่ได้พี่น้อง ใบกรูด ใบกรูดนี่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับ ใบกรูด ใบกรูด ใส่เข้าไป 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 ไม่แน่นหรอย ห้ามครับ ของผมครับ แน่นหรอย เสร็จเรียบร้อย เมนูที่ 2 เมนูที่ 3 เลยพี่น้อง เสร็จแล้ว คั่วไก่ เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมกิน พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานนะครับ มาชิมแล 14 เณรอ๊อด หนึ่งถา จัดไปอีกหนึ่งถา ทานข้าวร้อนๆ มาพี่น้องเอ้ย มาไม้ลูกเนียงนะ ลูกเนียงอ่อนพี่น้องเอ้ย ลูกเนียงอ่อน ลูกต่อดอง แม่เอ้ย แม่มันเข้ากันเลยอีก มาไม้ ลูกเหลียงยัง เสียงว่าเจ้าภาพว่าลูกเหลียงยัง ลูกเหลียงยัง เณรอ๊อดเอ้ย เสียงว่า พอได้มิ้นกันแล้วเลยกันนี้ ครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย แกงคั่วไก่วันนี้ครับ ถาที่ 3 เลยวันนี้พี่น้องเอ้ย จัดหนักจัดเต็มจริงเลยครับ คือกันนี้